มากีไปครับเทคนิคสองตัว ไปจ้าไปจ้ามาแล้ว <laughs> สาย stun ที่แท้จริงมาแล้วจ้า นี่เปิดความเร็วสองตัวครับแล้วก็เกวินทัตสึมากิอยู่ข้างหน้าดูซิว่าจะติด stun กันยกใหญ่ขนาดไหนเรามาลองกันดีกว่าสำหรับโซนิกผมได้เปิดตอนฮะ ultimate skill ยัดเข้าไปก่อนหนึ่งที่ บากแล้วยังไงฮะเตะเตะสวนกลับคืนไปคราวนี้ครับจากกาพาร์เด็กทำยังไง ultimate skill เข้าไป บัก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 ติด stun ขอให้ทะลุไปด้านหลังบักโอ้โหทะลุไปด้านหลังครับจังหวะนี้แล้วยังไงฮะแม็กสายฟ้าครับเตรียมตัว ultimate skill ทะลุไปด้านหลังหรือเปล่าโอ้โหติดทะลุไปสี่ตัวแล้วจังหวะนี้อีกฝ่ายไม่ได้ทำอะไรเลยฮะคราวนี้ครับทัตสึมากิครับเตรียมตัวฟูยุไคคีไอเตะสวนกลับคืนมาบ้างบาบ แล้วทัตสึมากิของผมฮะโจมตีธรรมดาเข้ามา โบกเกลวินนะ เพราะว่าผม damage ที่แบบทำได้จริงๆอยู่แค่ประมาณแบบพัน ล้านพันสองร้อยพันสามร้อยล้านเองนะผมมาช้าไม่เป็นไรฮะยังมีเวลาดูอีกเยอะครับคิดว่าตัวละคร เอส อาร์ ตัวไหนที่จะต้องมีให้ได้ อ่าเกลวินฮะไอ้เกลิวครับเกลิวกันชุบนะครับ ต้องมีให้ได้ถ้าถ้าไม่มีนี่คือ คือยากอะเล่นยากมากนะครับ แล้วก็แล้วก็ไหนนะนะนะจักรพรรดิเด็ก ตามด้วยทัตสึมากิ ไหนว่าทัตสึมากิเจอแล้ว เอ้าเลือกไปแล้วนี่นะ อ๋อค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 อ ปูบอม เลือกตัวตัวนะฮะทำเขาปวดหัว เออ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  อย่าไปกลัวครับ โหพี่บ้านยังไม่ถึงสี่พันเลยมั้ง ได้เปิดก่อนฮะจังหวะนี้โซนิกโจมตีธรรมดา ไม่ได้วะ โซนิกโจมตีธรรมดาเหรอเออโจมตีธรรมดาก็ได้มั้ง บักบักบัก เตะเตะ อืม โซนิกครับฝั่งซิงเงาใส่แม็กสายฟ้าแต่ไม่ตายครับเตะสวนกลับขึ้นไปจากกับพาร์ทเด็กครับไรรอบนี้น่าจะติด stun หรือเปล่า บัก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 โอ้โห stun ไม่หนึ่งทีขอให้ stun ไม่ถึงด้านหลังโอ้โห stun ไม่ถึงด้านหลังอีกคราวนี้รอบนี้ฮะแม็กสายฟ้าเตะเข้าไปใส่ตัวละครอย่างเกวินปากโอ้โหติด stun แล้วก็ stun ไปถึงด้านหลังไม่ได้ทำอะไรกันเลยทีเดียวคราวนี้ครับ ultimate skill ครับจากทัตสึมากิ กระดูกหักสีเหลืองของเกวินสามารถใส่ชุดเดรสได้ไหมครับเพื่อแพร่กระจายไปโดนด้านหลังได้อ่า ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเพราะมันเป็นพัดมาจาก passive เนาะมันต้องมาจาก ulti อะไรอย่างงี้เนาะ คราวนี้ครับ ultimate skill บักบักบักโอ้โหติด stun เข้าไปเพิ่มอีกฮะ โจมตีธรรมดาเข้าไป <laughs> ถ้าบอกว่าเซิร์ฟผมจะไปดูเลย สี่พัน ล้านกว่าพลังจะขนาดไหนใช่ใช่ใช่ โซนี่ครับเตรียมตัวฝังฝังสีเงาเปล่าวะไม่โจมตีธรรมดาดีกว่า บักบัก เตะเตะก็ไป เตะเตะก็ไปจักรพรรดิเด็กฮะ ultimate skill ขอให้กิจ stun โอ้โห stun อีกหนึ่งรอบและยังไงโอ้โหน่าเสียดายนะฮะไม่ได้ไม่ไม่พุ่งไปด้านหลังเนาะน่าเสียดายมากคราวนี้ครับเตะเข้าไปใส่เกลวินฮะแม็กใส่ฟ้าแล้วก็ stun ไปหนึ่งด้านหลังเกลวินครับสัตหายจากการติด stun นะฮะเห็นไหมครับติด stun สองครั้งก็ไม่นับอยู่ดีนะฮะยังไงก็แค่แบบติด stun ครั้งเดียวมันก็มันก็อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ติด stun ครั้งเดียวหรือแล้วก็ติด stun เพิ่มนะฮะก็ยังนับเป็นครั้งเดียวอยู่ดีเนาะเกลวินครับ ultimate skill อือหือติด stun เข้าไปอีกสองตัว <laughs> โจมตีเข้าไปฮะ เออทำไมเราไม่ใช้ทัตสึมากิโจมตีวะเมื่อกี้นั่นสิงงมากเลย ไป ยุงผมพลังโจมตีหนึ่งล้านยัง ulti ไม่ถึงสองร้อยล้านเลย เออ โซนิกครับโจมตีธรรมดาไปก่อน บาก เตะเตะสวนกลับคืนไป อือหือเตะสวนสวนกลับคืนมา จักรพรรดิเด็กครับ ultimate skill ฮายันเข้าไปใส่เกลวินป้ามติด stun โอ้โหแล้วก็ stun ไปถึงด้านหลัง <laughs> วันนี้ลูกรักทำงานฮะแล้วก็ ultimate skill เข้าไปอีกหนึ่งที่โอ้โหติด stun ไม่ถึงด้านหลังแล้ว แล้วยังไงต่อเกลวินสวนกลับคืนมาบ้างครับทัตเซอร์มากิครับฟูยูไคคีเอเตะจังหวะนี้ พลังรวมยี่สิบหกล้านเตะสองเอ่อเตะสองร้อยกว่าล้านไม่ใช่แล้ว สวนกลับคืนมาบ้างคราวนี้ครับซุยริวครับ ultimate skill มาทางทางอีกคือยงใส่แถวหลังปั๊มเลือดลดไปครึ่งหนึ่งแล้วคราวนี้ครับปู่บอมฮะติดฟอสกันกระหนักนวงโซนิกครับ ทำยังไงจังหวะนี้โซนิกจะ โจมตีธรรมดาเข้าไปดีกว่าบัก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 แล้วเตะเตะเข้าไปจากเกวินจักรพรรดิเด็กครับโจมตีธรรมดาหนึ่งครั้งทะลุเข้าไปด้านหลังแล้วแม็กสายฟ้าครับ ultimate skill จังหวะนี้ปั๊มติด stun แล้วก็ทะลุไปข้างหลังอีกหรือเปล่าโอ้โหติดทะลุเข้าไปด้านหลังอีกคราวนี้ครับติด stun ต่อเนื่องแล้วตามด้วยทัตสึมากิครับฟูยุไคคีเอเตะ เชื่อผมผมเชื่อคนง่าย <laughs> นั่นไงเจอได้ไง แล้วเกลวินครับ ultimate skill ติด stun เข้าไปอีกสองตัว <laughs> นั่นสิเจอได้ไง โจมตีธรรมดาเข้าไปอีกหนึ่งครั้งโอ้คราวนี้ฮะก็ติดฟอสติดฟอสกันหนักหน่วงติดฟอสแล้วติดฟอสอีกติดฟอสแล้วติดฟอสอีกโอ้โหตายไปตายมาตายมาตายไป คราวนี้ฮะเกลวินไม่มีการติด stun แล้วนะครับน่าจะ ใช้ โจมตีธรรมดาโอ้ยอีกฝ่ายยอมแพ้เลย <laughs>